ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมารีวิวเจ้า COMMUTER ปี สองพันสิบสาม นะครับ มือเดียวป้ายแดง ป้ายฟ้าแท้กำเนิด VIP เต็มระบบนะ อ่ะ ไปดูกันเลย ของแต่งญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ใส่ part รอบคันสีสวยบางเดิมไม่มีชน ใส่ล้อจัดทรงให้สวยงามนะครับ ล้อยางใหม่สี่เส้น ปียี่สิบห้า ไปดูกันเลยภายใน อ่ะ เดี๋ยวผมเบาเพลงก่อน เบาตรงนี้ได้เลยนะ พวงมาลัย cruise control ใช้งานได้นะครับ ภายในสวยใส เบาะ custom ทั้งคันนะครับ ซอกมุมเดิมจ๋าน็อตเดิมไม่เคยขยับ ซอกมุมสวยๆนะครับ นี่ ล็อกเบรกมีนะครับ ข้างในครับเป็นไงครับ ไม่มีเคาะขึ้นทำใหม่ครับ เดิมๆครับ เดิมจ๋าเลยนะครับ ซุ้มเสริมสวยงามนะครับ ไม่มีตีขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูซอกหน้ากันนะครับ มากับโฉมตาย้อยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ไฟญี่ปุ่นแท้นะครับ ไฟหน้าสองชั้นนะฮะ ปรับสูงต่ำได้นะครับ แม่ดูข้างหน้าอย่างหล่อนะ อ่า เป็นไงครับ หล่อๆเลี่ยมๆมาพร้อมกับไฟ daylight ข้างล่างนะครับ กลางคืนเป็นไฟตัดหมอกได้นะ ดูซอกหน้ากัน อ่า เป็นโช้คเรียบร้อยนะครับ ลำนี้โช้คฝากระโปรงนะครับ ติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ อันนี้ถอดนะฮะ ถอดใส่โช้คนะ ซอกเป็นไงครับ ซอกสวยๆแบบนี้เลยครับ ไฟแท้ญี่ปุ่นนะครับ นี่เห็นไหมชัดไหมอ่านะ พักนงพักน้ำสวยงามมอกอยู่ครบครับ แอร์ทรงไทยครับ ซอกสวยๆแบบนี้น้ำมันเบรกใสๆแบบนี้เลยครับ พักลมบงพักลมเบรกสวยๆเลย เส้นสวยๆกาวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำครับ นี่ข้างหน้าซอกหน้ายังสวยขนาดนี้แล้วนะ อ่ะไปดูด้านในกันบ้างครับ อ่า แผงประตูสวยงามครับ อ่า ดูน็อตเดิมจ๋านะ คอนโซลคอนโซลสวยงามครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีชำรุดนะ ชาร์จฟงชาร์จไฟนะครับ safety ครบคันนะ ซอกข้างในเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับจอ Android สิบนิ้วนะครับ เท้าแขนเวนจูรี่นะครับ หิ้งหน้า หล่อๆเลยตามแบบฉบับยนต์เจริญนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ไปดูด้านห้องผู้โดยสารครับ บันไดแท้นะฮะบันไดแท้ติดเลสบนนะครับมีไฟนะ นี่มีไฟนะครับ ใส่แผ่นเลสไปแล้วเราไม่ต้องใส่บันไดไฟและหล่อแล้วนะครับ คอนโซลกลางนะครับ สวยๆมีที่ชาร์จไฟทุกแถวนะครับ จอกลาง นะฮะสไลด์พับสไลด์นะครับ ภายในยนต์เจริญเต็มระบบนะครับท้องฟ้าสองอ่างไปเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นซีรีส์เก้าหรือเปล่านะสองอ่างแบบนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะคัสตอมนะครับ หมุนได้ร้อยแปดสิบองศานะตัวนี้หมุนได้รอบเลยนี่ตัวนี้นะครับ พื้นสวยๆใสๆนะครับเบาะคัสตอมโอนตินเต็มลำนะครับ ของแต่งญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับลำนี้ อามากับขุมพลัง Formula X ครับแท้นะครับ นี่ power โคตรแรงนะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พื้นเหมือนเดิมครับพื้นเพลินสวยใสสะอาดครับ ลื่นๆเนียนๆครับมดเดินลื่นล้มหัวแตกหัวแตนตามสโลแกนของเรานะครับ เบาะเป็นรางสไลด์นะครับ สองแถวนะสไลด์ทุกแถว นะครับสไลด์ยันแถวหลังนะ ประตูดูดไฟฟ้าอ่าประตูสไลด์ไฟฟ้าดูดอัตโนมัตินะครับ อ่า มีรีโมทให้ด้วยนะครับ อ่าดูดกรึบลงไปนะอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะ เปิดมานี่อลังการแน่นะแน่นอนนะครับ สวยๆบางๆนี่นะไม่มีหนานะครับบางๆเฉียบๆแบบนี้เลยนะฮะ เป็นไงครับเสียง รถไม่มีชนครับผมจะไม่เอารถชนมาขายนะครับเสียชื่อเสียเสียงหมดนะครับ รถต้องสวยบางเดิมนะครับ อ่ามาพร้อมกับไฟหลังวาเลนตินะครับ วี หนึ่ง ดูซอกมุมกันครับเม็ดอาร์ค ดูเม็ดอาร์คครับ โอ้ยใครโทรเข้า อ่าดูเม็ดอาร์คครับ เส้น สวยๆนะฮะ เม็ดเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ แอร์ทรงไทยครับ สาวหลังสวยๆนะฮะ หนังเต็มคันนะครับลำนี้ ซอกมุมเดิมจ๋าครับ ให้ดูกันเลย อ่า เส้นสวยๆครับทางด้านขวานะ เม็ดองเม็ดอาร์คครบๆเลยนะฮะ มาดูจากมุมนี้นี่ยังหล่อนี่ เป็นไงครับ ใครได้ไปนี่คุ้มจัดเลยนะกับเจ้า COMMUTER ลำนี้นะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล รหัสเครื่อง สอง เค ดี นะครับ ใส่เป็นเกียร์ออโต้ของ เวนจูรี่ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าชิดๆเนียนๆ ไม่มีกระตุกนะ ไม่มีกระชากนะฮะ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สวยบางเดิม อ่า เป็นไง เป็นไงครับ อ่ะ ไปดูซอกข้างในกันบ้าง เป็นไงครับ ใสๆเนียนๆ ไม่มีสนิมขึ้นนะ อ่า เป็นไงครับ สวยใสนะครับ จัดทรงมาหล่อๆเลยนะครับ อ่ารถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับ มีบริการส่งนะครับ ใกล้ไกลผมไปได้หมดนะครับ ขอแค่ลูกค้ามีใจโทรมากิ้งเดียวเท่านั้นนะครับ ไปได้หมดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยหลักของเรากันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาตัวล็อกออกก่อน อ่า อันนี้เอ็นลงมาได้เลยครับ เอ็นเพื่อดูเครื่องยนต์ อ้าว อึ๊บ ไม่ลืมลืมลืมขยับเบาะมาให้ดูอย่างนี้เลยอ่ะ อินเวอร์เตอร์นะตัวนั้น ซอกนงซอกในสวยๆเลยนะครับ อันนี้เอานอนไปก่อน อ่ะ ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ปัจจัยหลักของเรานะ อ่ะ แห้งๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า เป็นไงครับ สวยๆงามๆนะครับ แบตเบิดใหม่นะ อ่า แผ่นเพจเป็นมีเนียมเรียบร้อยนะครับ ไม่มีไอนะ ไม่ไอ ไม่ดัน ไม่กระชอกนะครับ ไม่หยด ไม่ย้อย ไม่หยด ไม่เยิ้มนะ สวยๆ แห้งๆเลยนะฮะ อ่ะ เครื่องนิ่งๆ เนียนๆเลยนะครับ ผมเทสให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ อ่า ผ่านนะครับ สวยงาม อ่า เดี๋ยวผมนี่ลงเงียบปิดเลย นะ เป็นไงครับ มายากลชัดๆ อืม ล็อกด้วย นะฮะ เงียบๆครับ เดี๋ยว อืม คอนโทรลขึ้นก่อนนะครับ สวยงามครับลำนี้นะ วี ไอ พี เต็มระบบนะครับ แอร์ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัตินะฮะ ออโต้ได้เลยนะครับแอร์หลังนะครับ หนาวแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้นะครับจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับท่านใดจะได้เอาไปครอบครองนะครับ กับเจ้า COMMUTER ปี สองพันสิบสาม นะครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับเกียร์ออโต้ลำนี้นะครับ สีสวยบางเดิมนะครับไม่มีชนนะครับ ไม่หนารถบางๆนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะ โหลดจัดส่งมาแจ่มๆเลยเป็นไง รถสวยพร้อมใช้นะครับมานำเสนอนะให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ กับ VIP ครบครันนะครับ ไม่น้อยๆ อ่ะ เรือนไมล์เวนเวนจูรี่เรียบร้อยนะเวนจูรี่ทั้งระบบนะลำนี้นะครับไมล์สองแสนหนึ่งนะครับมีใส่ออยเกียร์ให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะ สวยๆเลยแอร์หนาวนี่ปรับตรงนี้นะไฟหน้านะครับให้สูงต่ำได้อีกนะครับนี่ เห็นไหม อ่ะประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถกดจากภายในรถได้นะครับในรถได้นอกรถได้รีโมทได้นะสามระบบนะกล้องหน้ากล้องหลังมีครบนะครับไม่ได้เปิดไว้นะ สวยๆเลยลำนี้นะครับ ผมจะเอารถสวยๆมาทุกคันนะครับไม่สวยผ่านก่อนนะ เป็นไงครับ ตรงปกทุกคันครับไม่มีจกตาลูกค้าแน่นอนครับซื่อสัตย์ครับ ติดตามรถสวยๆแบบนี้ได้ที่นะครับ Facebook เบียร์สอยดาวขับนะครับและอีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะครับช่อง YouTube นะ ช่องเบียร์รถบ้านเก้าเก้าเจริญยนต์นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อแล้วก็กดกระดิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนว่ามีรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้มาอีกแล้วนะครับ อ่า พวงมาลัย Fortuner นะครับ มัลติฟังก์ชันอ่ะกดตรงนี้ได้เลย เครื่องเสียงหวานหวาน จอใหญ่ไปเริ่มเทิม อ่ะ เบาะสวยทุกแถวนะครับปีกไม่มีล้มนะ หนังผ้าสวยๆเลย นะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับ จองเงินได้รถนะฮะ จองลมได้ลมนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ที่อื่นผมไม่รู้นะ ถ้าไม่ตรงปกยินดีคืนเงินมัดจำเต็มจำนวนครับ ผมไม่กินมัดจำอยู่แล้วนะ รถผมตรงปกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รถสวยถึงกล้าการันตีครับ ผมรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งเดือนเต็มนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยางปียี่ห้านะ จานโตด้วย อ่าไงครับ สนใจทักมาได้นะครับ รถสวยบางๆนะ ไม่มีชนนะครับ รับประกันเลยนะครับ ผมจะไม่เอารถชนมาขายนะครับ ป้ายฟ้าต้องป้ายฟ้าแท้นะครับ จดรับจงรับจ้างไม่เอาเหมือนกันนะครับ เน้นครับ คัดสภาพครับ สวยๆเลยลำนี้นะครับ หล่อจัดนะ ของแต่งญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ
They was flexing for the gram, I was building real. Now I slide through smooth like I'm dressed to kill. Ain't no gimmick in my step, I was raised on grace. But I learned real young how to read a fake face.
อ่ะ
Money come and go, respect gon' stick. They throw dirt on your name when they know you legit. But I never threw shade, I just live my life. Now I shine so hard they can't sleep at night. I just build my crown, had my soul intact when the world went wrong. See, a real one don't talk, just let it show. That's why the mountains in the room usually moving slow. She said, you different the way you chill. I said.
ของแต่งยันไฟดวงที่สามอ่ะครับ ทับทิมหลังนะ ทับทิมท้ายข้างบนนะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ขอบคุณครับ